รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณผู้ชมดูสิ น้องกระต่ายกินหน่อไม้
<chuckles> หน่อไม้หวาน
อ๋อเหรอครับ
ครับ
เราเราเคยเห็นแต่กระต่ายกินแครอท
ดูนี่กินทุกอย่างเลย
เหรอครับน้องน้องกินเองหรือว่าฝึกเขายังไงครับพี่ตุง
นก ถ้า ถ้าหน่อไม้เพิ่งขึ้นมาเขาจะกัดกินเลย
ครับ
อ่าแต่นี่เราเราเจอเราช่วยเขาหน่อยเราช่วยแกะให้เขาหน่อย
อ๋อ ต้องแกะเปลือกออก
ช่วยเขาหน่อยช่วยเขาหน่อยเออมันจะได้หวานหวานหวานนี่ไงเห็นไหมนิ่งเลย
ไม่น่าเชื่อ
<chuckles>
ไม่เคยเห็นมาก่อนเช็คอินถิ่นเหนือ อี พี นี้นะครับผมอยู่ที่อำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางครับขับรถมาจากตัวเมืองลำปางประมาณครึ่งชั่วโมงนะพี่ตุงเนาะผมอยู่กับพี่ตุงนะครับและนี่คือที่เรียกว่าเมโม
ครึ่งชั่วโมงยี่สิบโล เมโม
ครับ
คือตังเมกับแตงโม
เป็นชื่อ
ลูกสาว
อ๋อ
<laughs>
ก็เลยเอามาตั้งเป็นชื่อ
ใช่ ใช่ครับ
อันนี้คือบรรยากาศเหมือนเรามาญี่ปุ่นเลยครับพี่พี่โมพี่ตุงครับ
นั่นนะครับ เฮ้ยอ่า
ให้ แต่เสียดายเราไม่ได้แต่งชุดญี่ปุ่น
<laughs> มันมันไม่เป็นไรแต่ถ้าเมโมโอเคแล้ว
ครับ
เดี๋ยวจะหาให้อีกนะหน่อไม้นี่เยอะถ้าฝนตกออกทุกวันกินไม่ทัน
อ๋อสำหรับกระต่ายหรือว่าคนกิน
กระต่ายด้วยคนด้วย
ครับ
ทั้งทีมเลยทั้งทีมเลยอยู่ด้วยกันทั้งทีมเลยนกด้วยนะคำแก้วด้วยนะกินเดือนคำแก้วเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
อ๋อ หมดแล้วอันนี้คือเมโมนี่เป็นคาเฟ่หรือเป็นอะไรยังไงครับพี่พี่ตุงครับ
เป็นเป็นทั้งคาเฟ่เป็นทั้งอาหารแนวญี่ปุ่น นะแล้วก็เป็นที่พักผ่อนซึ่งเรานั่งอยู่ในร่มไม้ร่มไผ่เนี่ยร่มทั้งวัน
ครับ
เหมาะมากเลย
อื
Wi-Fi แรงๆจัดไป
ม ครับจริงๆก็เริ่มเปิดมาได้ไม่นานก็มาเจอโควิดเลยพี่ตุงที่นี่
ทั้งหมดเนี่ย เราสร้างเดือนมีนาคมทั้งเดือน
ครับ
เดือนเดียวเสร็จ เปิดห้าเมษา เปิดทุกวันยังไม่ได้หยุดเลย อย่างที่เราเดินเดินเนี่ยรองเท้ามันเลอะเราต้องเอาหินมาปูซะ
อืม ครับ
เอาไม้เทียมบางเทียมมาวางเนี่ยให้เดินได้สะดวกสะดวกหน่อยฝนตกก็ไม่เป็นไร
จากที่ดินมีสวนไผ่
ครับ
ก็เลยเอามาตกแต่ง
ครับแต่งตัว
ครับ ให้เป็นแบบร้านกาแฟซึ่งร้านกาแฟตรงนี้นะคุณผู้ชมถ้าหากว่าคุณพ่อคุณแม่มารับประทานอาหารมาดื่มกาแฟแล้วเอาเด็กๆมาด้วยน้องๆก็จะสนุกกับการเอาหน่อไม้ให้กระต่ายกินเหมือนที่เราเห็นไปเมื่อสักครู่นี้
ครับ
ครับ
หน้าที่ผมคือเดินหาหน่อไม้แกะให้เด็กๆอ่านอกจากร้านกาแฟแล้วมีเค้กมีมัทฉะน้ำลายสี
อืม ครับ
มีอาหารแนวญี่ปุ่น เฮ้ยอ๋อตรงไหนนี้เลย
แล้วนอกจากที่มีกระต่ายให้เด็กๆได้เล่นแล้วเดี๋ยวพาไปดูบ่อปลาคาร์ฟ ปลาคาร์ฟเยอะมากพี่พี่ตุงตรงนี้เท่าไหร่ครับประมาณ
สองพันสองร้อยตัว
ครับ
มาจากสุพรรณนะพูดเนอด้วย
แสดงว่าก็ต้องเป็นไอ้หมา
มาเลยกันนั่นแหละ
โอ้โหเยอะมากเลยอะแล้วแล้วมันคุ้นกับคนมากเลยอะให้ยังไงครับพี่พี่
เทใส่มือครับ เทใส่มือ
เดี๋ยวเอกเทใส่มือก่อนเนาะ
อ่าเทใส่มือแล้วจุ่มมือลงไป
แบบนี้
อย่างนี้เลย
แล้วก็เทใส่มืออย่างนี้เลยเหรอครับ
แล้วค่อยๆจุ่มมือลงไปอ่า
อู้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 
จับตัวเขาด้วย จับตัวเขาด้วยเขาจับอย่าให้จับตัว
โอ้ นิ้วหาย นิ้วหายแล้ว
จับตัวเขาด้วยจับตัวเขาด้วย
โอ้เราจับอย่างนี้ได้เลยอะคุณผู้ชมดูดิ
อ่า จับตัวได้
เรา เราไม่เคยได้ใกล้ชิดปลาคาร์ฟขนาดนี้มาก่อนเลยอะ
เลี้ยงแล้วก็ให้เขาชินเผื่อเด็กๆมาจะได้โดนจุ๊บจุ๊บมือกัน
เดี๋ยวเอาอีกเอาอีก เฮ้ยพี่พี่ตุงมีมีเทคนิคการเลี้ยงปลาครับให้เขาคุ้นกับคนยังไงอะครับพี่
อย่างนี้แหละครับคือให้ถึงนี้แหละ แล้วก็เราเติมน้ำจากข้างล่างน้ำจางทุกวัน
ครับ
เปิดน้ำออกทุกวัน ทำเขื่อนให้เขาปีนด้วย
อ๋อ
เขาชอบปีนเขาชอบปีน ถึงได้แข็งแรง ถ้าสะบัดหางอย่างนี้โอเค
ครับ
อย่างเงี้ยดูที่มีกี่สีจับตัวเขาได้เลย
คุณผู้ชมอย่างนี้เลยอะ <laughs> แหวนหายไหม เรากลัวอย่าง ทั้งทั้งหมดกี่กี่ตัวนะครับพี่ตุงครับ
สองพันสองร้อยตัว
อืม
มาแล้วตายไปสิบเจ็ดตัวน้ำตาไหลเลย แต่ที่ตายไปเพราะปรับตัวด้วยแล้วก็กินเยอะ
อ๋อกินเยอะไปก็ไม่ดีเหรอครับ
เป็นโรคชูชกครับกินเยอะแล้วตาย
อ๋อ้
ยิ้มยิ้มเลยยิ มตาย อ่าแต่ว่าโอเคแล้วงี้โอเค
ครับ
อัตราส่วนงี้โอเคแล้ว
แต่แต่ทำไมมันมันตัวเล็กตัวใหญ่ไม่เท่ากันแสดงว่าเราเราค่อยๆมาทีละครั้งเหรอครับ
ซื้อมาต่างไซส์ซื้อครั้งเดียวเลย ตัวเล็กก็ตัวเล็กก็ซื้อตัวใหญ่ก็ซื้อคละไซส์มาเลย
อ๋อ แต่ถ้าเราเราจะเลี้ยงปลาคาร์ฟที่บ้านจริงๆอ่ะควรจะต้องซื้อมาทีเดียวเลย
ทีเดียวเลย
ไม่ควรจะซื้อมาแบบครั้งละห้าตัวสี่ตัวจากแต่ละที่มารวมกันอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เพราะว่าเขาเขาจะปรับตัวแต่ละบ่อมามันจะไม่เหมือนกัน
อ๋อ
ทีเดียวเลยจบเลยทีเดียวเลย
ครับ
จะได้ดูแลครั้งเดียวแบบเดียวมาตรฐานเดียวเลย ชอบชอบไหลลงมาแล้วชอบปีนขึ้นไป
อ
นี่ครับเนี่ยื
ม
นี่
แล้วพอมีปลาคาร์ฟแล้วไม่ควรมีปลาอื่น
เออเป็นปลา
มีไหมได้ได้ไหมครับ
ยังไม่เคยลองลงเลยครับ อ่าเอาปลาคาร์ฟกับเขาเยอะมากเลย สองพันสองร้อยตัวเนี่ยเต็มที่แล้ว
ครับ
อืมให้จุ๊บจุ๊บมืออย่างนี้โอเคเลยเข้าใจแล้ว นี่แข็งแรงนี่แข็งแรง สะบัดหางนี่แข็งแรงอย่าว่ายนิ่งๆถ้าว่ายว่ายนิ่งเนี่ยเป็นห่วง
อ๋อ
ต้องให้สะบัดหางเงี้ยโอเคเลยให้มันปีนขึ้นปีนลงปีนขึ้นปีนลงเนี่ย ต้องมาลอง
แต่แต่ปลาปลาไม่กินหน่อไม้หน่อไม้กินเฉพาะกระต่ายอย่างเดียว
ใช่กระต่ายกับนกกับนกแก้ว
อ๋อ แต่ว่า
คำ คำแก้วคำแก้ว
อีกมุมหนึ่งนี่คือนี่ครับนึกถึงแบบ โกโบริอย่างนี้เลยเขาก็จะมาหาเราแบบนี้เลย โอ้โห
เดี๋ยวมาให้อีก
เยอะมากแล้วตรงนี้คือ วิวดีมุมดีมากเป็นสะพานแบบญี่ปุ่นเลยอะครับ
เอาต่อไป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  ต่อไปต่อไปต่อไป
อ่า
ให้เวลาเขากินหน่อยนะ
ครับ
เออให้เวลาเขากินหน่อย
อาหารก็คืออาหารทั่วไปอยู่แล้วใช่ไหมครับพี่ตุงครับ
ทั่วไปหาปลาดุกทั่วไปนี่แหละครับ
อ๋อ
อืม แล้วก็ที่ทำขวดนมแล้วตัดนี่คือสะบัด มันค่อยค่อยๆออกใช่แล้วค่อยๆออก
เอาไว้สะบัด
ให้เวลาตัวเล็กตัวเล็กมันเข้ามาไม่ทัน
คือปลาใหญ่เขาก็ไม่กัดปลาเล็กใช่ไหมครับปลาพันธุ์นี้ครับ
เขาอยู่ด้วยกันได้ เขาอยู่ด้วยกันได้
อืม
กินลูกกิน เออสะบัดนี้โอเค สะบัดหางนี้โอเคเขาชอบปีนเขาชอบปีนเขาชอบปีน
อ๋อ
ออกแบบมาให้ปีน
อันนั้นนั่นเหรอครับ
ใช่ออกแบบมาให้ปีนเลยปีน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 เลยปีนเลย
แล้วแล้วจากฝั่งนี้ข้ามไปฝั่งนู้นได้ไหมครับ
เออ ไหลไปไหลลงน้ำไปแต่เขาชอบปีนเพราะเพราะเราเขาได้อาหารไง นี่เพื่อนของผมอยู่ตรงนี้เยอะ มาแล้วนะ
ซึ่งเขาเขาก็ไม่ได้แบบมามากั้นแดนว่านี่คือแดนฉัน
ไม่ใช่
ไม่ใช่อย่างนั้น
อิสระเสรี
เฮ้ยไอ้นั่นเราไม่เคยเห็นอย่างนี้มาก่อนเลยอะ
สะบัดหางแข็งแรงโอเคแล้วเงี้ย
อ๋อวิธีสังเกตปลาคาร์ฟว่าถ้ามันแข็งแรงดูจากการสะบัดหาง
อย่าว่ายนิ่งๆว่ายนิ่งๆลอยนิ่งๆเป็นห่วง
แสดงว่าเริ่มป่วยแล้ว
เริ่มป่วยแล้วไม่สบายแล้วไม่สบายตัวแล้วเออ
อ๋อ อุ๊ยเด็กๆต้องชอบแน่ๆเลยคุณผู้ชมอย่าลืมนะครับถ้าหากว่า หาร้านที่แบบร่มรื่นแบบนี้แล้วมีกาแฟแล้วมีอะไรให้เด็กๆได้เล่นก็ต้องมาที่นี่
ใช่ครับมี
และนอกจากนั้นยังสามารถพายเรือได้
ใช่
เดี๋ยวเราจะไปพายเรือเล่นกันข้างนอกด้วย
เป็นวิวแรกที่ผมเจอ เป็นวิวที่สวยที่สุด
ครับ
ที่เจอแล้วต้องมากางเต็นท์นอน
อ๋อ
เดือนหนึ่งเลย ดูให้แน่ๆว่าพายเรือแล้ว กางเต็นท์นอนเนี่ย ดูให้แน่ว่าสวยจริงหรือเปล่าโกหกโกหกเราไหม
ครับ
เหมือนอย่างเงี้ยแข็งแรงจริงหรือเปล่า โอเค อย่างงี้โอเค
อืม โอเคงั้นเดี๋ยวไปดูว่ามันจะสวยจริงขนาดไหนเดี๋ยวเราไปพายเรือกันครับคุณผู้ชมครับ
ไปท่าเรือ
เดี๋ยวเราไปลงเรือกันเลยครับคุณผู้ชมครับ หลังจากที่พายเรือเสร็จคือโชคดีมากคุณผู้ชมพอพายเรือเสร็จปุ๊บก็คือฝนตกพอดีแล้วบรรยากาศก็เหมาะเจาะมากๆกับการมานั่งทานอาหารญี่ปุ่นครับพี่ตุงครับ
<chuckles> นี่แหละครับ
signature ของที่นี่ อะไรครับที่มาเราต้องสั่งครับพี่ตุง อันนี้เป็น
ปลาไหล
ปลาไหลญี่ปุ่นเลยเหรอครับ
ปลาญี่ปุ่นเลยใช่ครับ
ไม่ใช่ปลาไหลบ้านเรานะ
ใช่ปลาไหลบ้านเราครับญี่ปุ่นเลย
อ๋อ
แล้วปลาไหลโรนี่โรเป็นม้วนนี่ข้าวหน้าปลาไหล
อันนี้คือข้าวหน้าปลาไหล
ใช่ครับหัวปลา แซลมอน
แล้วเดี๋ยวก่อนนะครับคือปลาไหลเนี่ยสามารถเอามาเป็นเป็นข้าวหน้าปลาไหลกับเป็นแบบนี้ได้
โรได้ใช่โรได้ใช่
เป็นโลได้ด้วยอ๋อส่วนอันนี้เป็นหัวปลา
ใช่ของปลาของปลาแซลมอน
หัวปลาแซลมอน
ใช่ครับ เอ่อข้าวหมูทอด
ข้าวหมูทอด
ที่ถามหาอาจารย์อาหารจานเดียวก็แบบเนี้ย
อ๋อครับ
ที่เขาต้องการนะแบบนี้ก็ก็มีฮะ
ครับ
อ่า
ส่วนอันนี้ล่ะครับ
เมโมโรเมโมโร
เมโมโรก็คือเป็นชื่อ
อันนี้อันนี้ ใช่ครับนี่แต่ง
ชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรคะ แตงโมค่ะ
น้องแตงโมแตงโมนี่คือคนโต
คนเล็ก
โอ้คนเล็ก
คนโตคือตังเม
คนโตอ๋อตังเมกับแตงโม
เลยเป็นร้านเมโม
ครับ ซึ่งจริงๆแล้วเขาบอกว่าการที่จะจะดื่มน้ำเออกินน้ำน้ำซุป ก็ต้องใช้ซด
ซดอย่างเดียวเลยครับ
ซดอย่างเดียวเท่านั้นอ่ะเดี๋ยวเรามาซดกันนะครับ
<chuckles>
แล้วก็บอกเขาบอกว่าถ้ามาที่นี่อันนี้ต้องสั่ง อันนี้คือเมนูอะไรครับพี่ตรง
มัทฉะลาเต้
มัทฉะลาเต้
จะเป็นสีเขียวอย่างเงี้ยมัทฉะลาเต้คือเป็นน้ำแก้วที่มีที่มีน้ำหลายสี
ครับ
ผสมกันในนี้
อันนี้เหรอครับ
ใช่ครับดึงออก
อ๋อ
อ่าหลายสีเลย
ไม่ไม่ได้มีแค่สีเขียวสีเขียวของชากับน้ำอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ใช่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 
ส่วนอันนี้ล่ะครับ
มัทฉะลาเต้เหมือนกันแก้วสอง
อ๋อเหมือนกันเหมือนกัน
มีสสตรอเบอรี่หรือเปล่า
อ๋อมีสตรอเบอรี่
อ่าสตรอเบอรี่ อ่า
ก็สามารถใส่สตรอเบอรี่ได้
ได้
คือถ้ามาที่นี่ก็ ทั้งกาแฟเครื่องดื่มอาหารญี่ปุ่นคือครบ
ใช่ ใช่ ครับ
พี่พอมันมีโควิดแบบนี้อะพี่ตรงเราเราในฐานะผู้ประกอบการแหล่งท่องเที่ยวแบบนี้อะเราปรับตัวยังไงเราหาหาทางออกให้ธุรกิจเรารอดยังไงพี่ตรง
ลูกค้ามาผมก็จะบอกว่าออเดอร์ข้างใน เราจะสตาร์ทในห้องก่อน
ครับ
ออเดอร์เสร็จแล้วเข้าป่าไปเลย
เป็นป่าไผ่
สวนไผ่ไปเลย โต๊ะอยู่ห่างกันอากาศโล่งสบาย
ครับ
นะฮะปกติแอร์จะไม่ค่อยได้เปิดเพราะว่าเราให้ออเดอร์แล้วก็เข้าป่าไปเลย เดี๋ยวน้องก็จะไปส่งเอง
อ๋อพอเครื่องดื่มเสร็จเขาก็จะไปเสิร์ฟให้ถึงถึง
มี ใช่
สวนไผ่ป่าไผ่เลย
จะมี number ของตัวเองไปด้วยเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามน้องเดินจะเดินตามไปถามว่า
ครับ
เบอร์หนึ่งอยู่ไหนคะเบอร์สองอยู่ไหนคะ
อืม
เราจะนั่งตรงไหนก็ได้
ครับ
อยู่ห่างกันอิสระเสรีร่มทั้งวัน เย็นทั้งวัน
อากาศดีทั้งวันแล้วระหว่างที่มีโควิดก็คือรับลูกค้าไปด้วยแล้วพี่ตุงกำลังจะปรับสถานที่ด้วย
ใช่ครับ
คือหลังจากที่เข้าใจว่าพอเรารับวัคซีนกันครบทุกคนแล้วโควิดซา
ครับ
ที่นี่ก็จะพร้อมมากๆทั้งเป็นหอประชุมทั้งซุ้มอาหาร
ครับ
ครบครันทุกสิ่งอย่าง
ตอนนี้ในในลักษณะของการเป็นโควิดเราต้องแต่งตัวอย่างเดียว
ครับ
แต่ง
แต่งตัวให้สถานที่ของเรา
ทำซุ้มอย่างเดียว ปลูกต้นไม้ นะเตรียมเรืออย่างเดียวเพราะถ้าเกิดพายเรืออย่างเมื่อกี้
ครับ
โล่งๆคนเดียวไปเลยอ่าอากาศโล่งๆคนเดียวไปเลย
อืม ครับ
ถ้าพายเรือแล้วออกเรือออกไปแล้วฝนตกจะโชคดีมากนะ
ทำไมครับ
เพราะจะเปียกไปด้วยพายไปด้วย
ไม่ไหวสิพี่
<chuckles>
<laughs> อุ้ยแต่มันได้ออกกำลังกายจริงๆเลยนะ
แน่นอน ได้แขนแน่นอนเลยเนี่ย
ได้แขนได้แขนฉะนั้นเราต้องมาเมโม
อ่า ใช่
ที่ตำบล นาครัวอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง
นาครัว บ้านน้ำโท้งตำบลนาครัวอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง ให้เบอร์โทรได้ไหม
ได้เลยครับพี่ตุงครับ
ศูนย์แปดสอง แปดสองเก้า หนึ่งสี่เก้าหนึ่งครับไกด์ตุงพี่ตุง เบอร์ตรงผมเลยเป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะจะได้ไม่เสียตังค่าโทรบ๊ายบายกล้องหน่อยลูกบ๊ายบายกล้องหน่อย
<laughs> จริงๆแล้วการวาดภาพมันเหมือนการแต่งหน้าไหมครับพี่
อืม ก็คล้าย ๆ กันนะคะ
คล้ายๆกันไหมเพราะดูจาก
ใช่ค่ะ
ดูจากการที่พี่วาดรูปแบบเขียนคิ้วไฮไลท์จมูกอะไรอย่างนี้เขียนตา
<chuckles> ใช่
มันก็คล้ายๆกันเนาะ
คล้าย ๆ กันเลย
คุณผู้ชมครับผมขับรถออกมาจากตรงเมโมแป๊บเดียวเองนะครับแล้วก็แวะมาที่นี่นะครับก็ยังอยู่ในพื้นที่ของตำบลนาครัวแต่เป็นบ้านหลุกอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางนะครับมาแวะดูพี่ชูศรีหรือว่าพี่จินนะครับมาวาดภาพให้เราได้เห็นกันแบบนี้เป็นงานศิลปะ อันนี้คือมีออเดอร์ไว้แล้วหรือว่าพี่จินแบบนึกเองวาดเองยังไงครับพี่จิน
อันนี้มีออร์เดอร์อยู่แล้วค่ะ
ครับ
คือลูกค้าเจ้าเนี้ยเขาเป็นคนบ้านเราเนาะแต่เขาไปทำงานที่ต่างประเทศค่ะ
ครับ อ๋อ
อ่า แต่ว่าเขาเจอเราในเพจ แล้วเขาชอบ เขาบอกว่า
เพจชื่อว่าเพจอะไรครับ
เพจคือภาพวาดบนไม้เก่างานศิลป์ปิดทองค่ะ
ครับ ก็สามารถไปดูผลงานของพี่จินถ้าเกิดชอบก็คือบอกเลยว่าขอแบบนี้อย่างเงี้ยแหละครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็คือจะวาดบนไม้อย่างเดียวเหรอครับพี่จินครับ
ก็แล้วแต่ออร์เดอร์ด้วยค่ะ แต่ส่วนมากเราจะเน้น อ่า ไม้เพราะว่า
อ๋อ
ไม้ทางเหนือเรามีเยอะเนาะ
ครับ
มันเป็นเอกลักษณ์ของบ้านเราด้วย แล้วก็
ครับ
เอ่อ มันมีคุณค่าด้วยค่ะไม้เก่าด้วยค่ะ
อืม
เป็นไม้สักนะคะ
พอเขามาเห็นเขาก็เลยสั่งวาดในในไม้แบบนี้แล้วเขาอยู่ต่างประเทศเหรอครับพี่จินคนนี้อะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ พอดีเขาไปทำงานที่โน่น แล้วเขาเจอเรา แล้วเขา เขาชอบตรงเนี้ยค่ะ ตรงที่แบบ
วิถีชีวิต
มีใช่ เขานึกถึงอดีตเขาตอนที่เป็นเด็ก ๆ อะ รำลึกถึงอดีต เขาบอกว่า เออ เดี๋ยวนี้บรรยากาศอย่างงี้ไม่มีแล้วค่ะใช่
มันจริงๆมันหายากไปแล้ว
นั่งกินข้าว อะไรอย่างเงี้ย มีปู่ย่าตายายพร้อมครอบครัว
งั้นพี่จินพอเราวาดเสร็จส่งไปให้เขายังไงอ่ะ
ก็ ความจริงเขาจะเอาแต่งที่เมืองไทยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ เขาจะเราจะส่งให้เขาค่ะ
ครับ อันนี้ใช้เวลาวาดนานไหมครับ
จะโดยประมาณก็อาทิตย์หนึ่งอะค่ะ ประมาณนั้นน่ะค่ะ
อืม
แต่ว่าไม่ เราไม่รวมการขัดการล้างอะไร
โอ้มันต้องขัดต้องล้างอีกเหรอครับ
ขั้นตอนใช่ค่ะ มันขั้นตอนอื่นอีกด้วยเนาะ
พี่จินใช้สีอะไรอะครับ
สีของพี่ใช้สีกันน้ำค่ะ อะคริลิกค่ะ
อืม ก็ก็จะทนแดดทนฝนทนน้ำอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ แต่งข้างนอกก็ได้เนาะ นอกบ้านอะไร
อ๋อการวาดภาพคือวาดอย่างอื่นก่อนแล้วปิดท้ายกับการใส่หน้าตาเหรอครับพี่จิน
อาใช่ <chuckles> อันนี้ก็คือเก็บรายละเอียด
อ๋อ
รายละเอียดนี่จะเป็นขั้นตอนสุดท้าย แล้วก็ แล้วแต่เราจะลงยังไงเนาะ เราก็มโน <chuckles> เขาเรียกว่าศิลปะ อือ ศิลปะก็แล้วแต่จินตนาการ
อืม ลายอะไรยากที่สุดพี่จินสำหรับคนวาดภาพ
สำหรับความคิดของพี่เหรอคะ
ครับ
คือก็เป็นประเภทแนวรายละเอียด ลายกนก โบ ลายโบราณ อะไรอย่างงี้ค่ะ แต่ก็วาดได้ แต่ต้องใช้เวลา
อ๋อเพราะมันละเอียดมันมันแบบ
ใช่ค่ะ
คือมันมันต้องต้องเป๊ะรายละเอียดมันเยอะด้วยอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะ ต้องมีความอ่อนช้อย ต้อง
อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับจินตนาเราจินตนาการเราไหมพี่ว่าแบบตาจะต้องมองยังไง
ใช่ค่ะ มันก็คล้าย ๆ แบบคนเรานี่เนาะ แบบ
ครับ
มองยังไง จ้อง ต้องจ้องยังไง อย่างงี้ค่ะ เราก็เอาตรงนั้นสื่อออกมา
สมมุติว่าเขาชอบแบบนี้อีกสามอันนะพี่เราจะวาดเหมือนเป๊ะเลยไหมหรือว่ามันต้องแบบ
โอ้โฮ <chuckles>
ผิดเพี้ยนนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยพี่จิน
เราต้อง เราต้องบอกกับลูกค้าก่อนว่า งานศิลปะ งานของเรามันเป็นงาน handmade เนาะ ทำแบบ
ครับ
ชิ้นต่อชิ้นมันจะไม่เหมือนเป๊ะ มันไม่ใช่ก๊อบปี้
อื
คือมันอาจจะต้องมีเพี้ยนบ้าง
ม
ไม่เพี้ยนรูปร่างก็จะเป็นลักษณะของสีที่เราลงไปค่ะ
ครับแต่มันจะภูมิใจตรงที่ว่าพอเราได้ไปมันก็จะเป็นหนึ่งเดียวในโลกเลยถูกไหม่พี่จิน
ชิ้นต่อชิ้น ใช ใช่ค่ะถูกต้อง
อ๋อพอโควิดแบบนี้มีลูกค้าออเดอร์ตลอดไหมพี่จินครับ
ๆ พูดถึงก็เรื่อย ๆ ค่ะ
เนาะเพราะยังเพราะคือนอกจากที่แบบเพราะเรามีเพจถูกไหมครับเราก็สามารถรับออเดอร์จากจากเพจเราได้
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ถ้าคุณผู้ชมสนใจนะครับก็อย่างที่บอกแหละครับว่าไปพายเรือไปกินอาหารญี่ปุ่นไปดื่มกาแฟเสร็จนะครับก็อาจจะแวะมาเสพงานศิลป์การวาดภาพแบบนี้ได้แล้วอยู่ริมแม่น้ำด้วยก็จะเป็นบึงบัวแบบสวยงามทีเดียวเพจย้ำอีกครั้งพี่จินชื่อเพจอะไรนะครับ
ภาพวาดบนไม้เก่า งานศิลป์ปิดทองค่ะ ฝากด้วยนะคะ
ภาพวาดบนไม้เก่า
กดไลก์กดแชร์ <chuckles>
งานศิลป์ปิด
ทองค่ะ
ทอง เป็นเพจที่ไปดูผลงานแล้วก็สามารถออเดอร์ภาพวาดจากพี่จินได้เลย
ได้ค่ะ
กี่ปีแล้วนะครับพี่สะพานแห่งนี้
อ่า สะพานนี้สร้างมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ค่ะรวม
ก็สี่สิบห้าปี
ๆ แล้วก็สี่สิบห้า ใช่ค่ะ สี่สิบห้าปีค่ะ
ก็จะมีอายุมากกว่าเอกประมาณสองปีด้วยกัน
มากกว่าพี่นกไป หนึ่ง ปี
แล้วคุณผู้ชมผมมาแม่ทะนะครับก็เลยมาพบกับเจ้าถิ่นที่นี้ก็คือพี่นก
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
พี่นกสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่นกก็เป็นคนแม่ทะด้วย
ค่ะ เป็นคนแม่ทะ
ถ้ามาแม่ทะพี่นกมาเที่ยวที่ไหนบ้าง ที่ท่องเที่ยว
ก็ ที่ท่องเที่ยวของแม่ทะเหรอคะก็มีหลายที่นะคะ
ครับ
อ่า เป็นพวกวัด แล้วก็มี ก็เป็นพวกดอยพระฌาน
วัดพระชานสวย อันนี้เราเคยไปมาแล้ว
อาวัด ดอยผาที่บ้านหลุกก็มีวัดดอยผาปูน
อ๋อ
แล้วก็วัดบ้านหลุกนี่คือเป็นวัดเก่าแก่ มีของเก่าและของโบราณ
ครับครับ อืมถ้าพูดถึง
ที่ให้เราเที่ยวชมค่ะ
ของดีที่เราจะคุ้นกันเป็นอย่างดีคือเรื่องแกะสลักไม้ใช่ไหมพี่นกครับ
ใช่ค่ะ ของบ้านหลุกนี่แกะสลักไม้นี่จะขึ้นชื่อมากเลยค่ะ แกะไม้
แล้วไม่ใช่อันเล็กๆนะคุณผู้ชมเขาแกะสลักทีคือแบบ
ค่ะ ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ๆเป็นช้างเป็นอะไรอย่างนี้เลยนะครับ
ตัวใหญ่ ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้แม่น้ำอะไรอ่ะพี่พี่นก
อันนี้แม่น้ำแม่จางค่ะ
มันก็จะเป็นเป็นเชื่อมต่อกับแม่วัง
แม่น้ำแม่จาง อา
ถูกไหมฮะสำหรับแม่น้ำนี้เชื่อมไหมครับ
ค่ะ มี อันนี้ต้นแม่น้ำนี่อยู่ที่ น่าจะตรงแม่เมาะค่ะ
อ๋อ
ที่เขาผลิตกระแสไฟฟ้า เป็นแม่น้ำที่ใช้ผลิตกระแสไฟฟ้า คือแม่น้ำสายนี้อะค่ะ
ครับ
อืม แม่น้ำแม่จางค่ะ
อืม
อืม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่
ค่ะ
คนในพื้นที่เขาก็จะมาแบบ
ค่ะ
มานั่งรับวิวบรรยากาศอะไรกันมาเดินเล่นอะไรกันอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อืม ค่ะเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจอีกที่หนึ่งของบ้านหลุกนะคะ
ครับ
ที่สะพานแห่งนี้
ครับ
Signature ก็คือตรงนี้ค่ะสะพานเก่า
พี่นกพอ พอมาเจอโควิดแบบนี้นะครับ ผู้ประกอบการท่องเที่ยวเขาต้องปรับตัวกันยังไงครับพี่
ค่ะ อืม ก็ผู้ประกอบการท่องเที่ยวก็มีการโพรโมตอยู่ค่ะ ช่วยให้
ครับ
อย่างชาวบ้านเขามีอาชีพหลักคือแกะสลักเนาะ
ครับ
เขาก็มีการโพรโมต แล้วก็มีการ อ่า อ่า ลงในเพจ ลงอะไรให้
ตอนนี้คือต้องใช้สื่อออนไลน์
โฆษณา ใช้สื่อ ใช่
พึ่งสื่อออนไลน์ไปแล้วนะพี่นก
เพราะว่าออนไลน์ค่ะ ออนไลน์มันเป็นอะไรที่แบบ เนาะ
มันเข้าถึง
ทุกวันนี้เข้าถึง ใช่ เข้าถึงทุก ๆ ภาคส่วน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ต้องให้นำมาใช้ค่ะ ปรับประยุกต์
ครับ
เนาะ ค่ะ
ซึ่งยังไงเดี๋ยวถ้าเราได้รับวัคซีนกันครบทุกคน
ค่ะ
เอ่อโควิดมันเริ่มซาไปแล้วก็จะได้ออกมาเที่ยวแล้วก็
อา ใช่
แม่ทะก็เป็นอีกหนึ่งเมืองอีกหนึ่งอำเภอที่ไม่ไกลจากตัวจังหวัด
อืม
แล้วก็สามารถมาท่องเที่ยวตามที่ผมมาวันนี้
ค่ะ
อี พี หนึ่งก็
ค่ะ
สามารถเรียกได้ว่าเที่ยวกันทั้งวันได้เหมือนกัน
อืม เที่ยวทั้งวันค่ะที่แม่ทะมีที่เที่ยวเยอะอยู่ค่ะ
ครับวันนี้ต้องขอบคุณทางพี่นกนะครับ ในฐานะของเครือข่ายสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดลำปาง
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณน้องเอกเช่นกันค่ะ
ยินดีครับพี่นกเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเอกจะมาเที่ยวอีก
ค่ะค่ะ
อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับมาเช็คอินกันที่นี่ที่อำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางนะครับ ถ้าหากว่ารับวัคซีนกันครบแล้ว
อืม
แล้วโควิดมันหายไปแล้วนะครับก็ตามมาที่นี่ได้เช็คอินถิ่นเหนือครับ
ค่ะ ๆ ค่ะ